มีเจ้าตัวนี้มานำเสนอค่ะ เจ้าโตโยต้านะคะ Hilux Revo ตัว GR Sport นะคะ โลโก้อยู่ด้านหน้า ไฟเป็น LED นะคะ มี Daytime ให้ ล้อเขาใช้ล้อขอบ 17 ซึ่งจะทำให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นนะคะ คาลิปเปอร์เบรกคู่หน้าเป็นสีแดง อันนี้จะทำให้ดูเท่เลยนะคะ ไฟหลังเป็น LED แล้วนะคะ เราดูภายนอกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูภายในกันค่ะ มีดีอ่ะดูเบาะนะคะ เบาะเขาจะเป็นหนัง แล้วก็สลับกับหนังกะแล้วก็จะมีเท่เลยเบาะเขาเป็นทรงสปอร์ต นี่แถมโลโก้ตัวนี้ด้วยนะคะพวงมาลัยก็จะเป็นสีแดงตัดกับสีดำนะคะ เรามาดูเลขไมล์กัน นี่นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 7 กิโลคันนี้ 7 กิโลจริงๆ ค่ะ เรื่อง warranty ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย รถคันนี้เหมือนป้ายแดง warranty ของป้ายแดงเลยค่ะ เข้าศูนย์โตโยต้าถึงรอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้เลย เพราะ warranty ของเขายังอยู่นะคะ แล้วเราได้รับการรับประกันคุณภาพจากโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะคะ เรามีใบ certificate ด้วยนะคะสำหรับของเรา TOYOTASURE พาราวินเซอร์ศรีนครินทร์นะคะ เราฝากไว้กับคันนี้ค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่มีแต้ม The One Card เราสามารถเอามาเป็นส่วนลดของเจ้าคันนี้ได้นะคะ Toyota Hilux Revo ตัว GR Sport คันนี้นะคะ ค่าตัวเขาอยู่ที่ 794,000 ซึ่งราคาหายไปเป็นแสนเลยลูกค้าคุ้มมาก เพราะได้เขาเหมือนได้ป้ายแดงนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ใกล้เคียงนะคะละแวกนี้เลยกรุงเทพและปริมณฑลอยากมาดูตัวเป็นๆของเขานะคะ แวะเวียนกันมาได้ที่ TOYOTASURE พาราวินเซอร์ศรีนครินทร์นะคะ ลูกค้ามาไม่ถูกถามแอดมินได้เลยเดี๋ยวเราปักหมุดให้ แล้วเรามาเจอกันนะคะ ที่ TOYOTASURE พาราวินเซอร์ศรีนครินทร์ค่ะ